สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งตรงกับวันที่ 1 ตุลาคม 2562 ความว่าพณท่านนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกรุงปักกิ่งในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีนและครบ 70 ปีการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความรุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งขึ้นของสาธารณรัฐประชาชนจีนประเทศของเราทั้งสองมีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดสนิทสนมมายาวนานและช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอมาข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นร่วมกันความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือในกิจการทุกๆด้านจะเจริญรุดหน้าต่อไปในภายภาคหน้าเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงร่วมงานเลี้ยงในโอกาสเฉลิมฉลองวันชาติสาธารณรัฐประชาชนจีนณมหาศาลาประชาชนกรุงปักกิ่ง
วันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2562 เวลา 9 นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสู่นิทรรศการกรุงปักกิ่ง ทอดพระเนตรนิทรรศการ เส้นทางอันยิ่งใหญ่ ความสำเร็จอันรุ่งโรจน์ นิทรรศการความสำเร็จของจีนในรอบ 70 ปี จัดแสดงตั้งแต่วันที่ 23 กันยายน 2562 เพื่อเฉลิมฉลองการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนครบรอบ 70 ปี แนวคิดของนิทรรศการคือ การริเริ่มและการพัฒนาแนวทางสังคมนิยมแบบจีน เพื่อสร้างประเทศสังคมนิยมที่ทันสมัย แสดงการพัฒนาประเทศจีนที่ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จที่รุ่งโรจน์และประสบการณ์ที่ล้ำค่าในการพัฒนาประเทศตามแนวทางสังคมนิยมแบบจีนในช่วงเวลา 70 ปีที่ผ่านมา ด้วยการนำของพรรคคอมมิวนิสต์จีน มีนายเหมาเจ๋อตง นายเติ้งเสี่ยวผิง นายเจียงเจ๋อหมิน นายหูจิ่นเทา และนายสีจิ้นผิงเป็นผู้นำ นิทรรศการนี้มี 5 ส่วนได้แก่ อารัมภบท ผงาดขึ้นในบูรพาทิศ การปฏิรูปและการเปิดประเทศ ก้าวสู่การฟื้นฟูใหม่ 70 ปีแห่งการเปลี่ยนโฉมหน้าและอนาคตที่สดใส ก้าวสู่เป้าหมายสังคมกินดีอยู่ดีในคริสต์ศักราช 2020 และก้าวสู่ประเทศที่ทันสมัยในคริสต์ศักราช 2035 แนวคิดในการจัดนิทรรศการแบ่งตามปี เริ่มตั้งแต่ค.ศ. 1949 จนถึงปัจจุบัน และแสดงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในแต่ละปีที่ส่งผลกระทบต่อสังคม เศรษฐกิจ และความคิดของประเทศชาติและประชาชน รวมทั้งแสดงแนวนโยบายของผู้นำประเทศที่มีส่วนสำคัญทำให้จีนเปลี่ยนแปลงและก้าวหน้าขึ้นเป็นลำดับ จนกลายเป็นประเทศมหาอำนาจในปัจจุบัน ความเด่นของนิทรรศการนี้คือการเน้นย้ำความเป็นผู้นำและการดำเนินการตามระบอบและพรรคคอมมิวนิสต์จีน แสดงผลงานยิ่งใหญ่และความสำเร็จต่างๆ ในช่วง 70 ปีที่ผ่านมาทำให้มีสาธารณรัฐประชาชนจีนที่รุ่งเรืองในทุกวันนี้แสดงให้เห็นถึงการถือว่าประชาชนเป็นใหญ่เข้าถึงประชาชนและส่งเสริมให้รู้สึกมีส่วนร่วมในการสร้างประเทศ มีการแสดงการเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านในรอบ 70 ปี และการจัดแสดงที่เน้นความริเริ่มสร้างสรรค์เพื่อรำลึกถึงความหลังในช่วง 70 ปีที่ผ่านมา มีการจำลองสิ่งของจากยุคสมัยต่างๆ การจัดแสดงผลงานอันดับหนึ่งของจีนและ 150 ผลงานสำคัญแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาจากประเทศเกษตรกรรมก้าวสู่ประเทศการผลิตใหม่และกำลังก้าวสู่ประเทศการผลิตที่แข็งแกร่งรวมทั้งมีนโยบายสำคัญของการประชุมสมัชชาพรรคคอมมิวนิสต์ในอดีตที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาของพรรคและสาธารณรัฐประชาชนจีน การจัดแสดงโครงการสำคัญจากแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติจีนระยะ 5 ปี ตั้งแต่ฉบับที่ 1 ค.ศ.
1983 ถึง 1957 ถึงฉบับที่ 13 การจัดแสดงแบบจำลองสภาพที่พักอาศัยของประชาชนในอดีต ปัจจุบัน และบ้านอัจฉริยะแห่งอนาคต รวมทั้งการจัดแสดงสิ่งของต่างๆ สะท้อนการใช้ชีวิตในอดีต เช่น คูปองอาหาร เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มในอดีต การจัดผนังเชิดชูเกียรติ วีรบุรุษของแต่ละทศวรรษ เวลา 11:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระดำเนินไปอาคารอย่างหยวนจาย ภายในบริเวณเรือนรับรองรัฐบาลเตี้ยวหยูไถ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหวังฉีซาน รองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองพระบาท และตั้งพระกรยาหารกลางวันถวาย ในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปสู่นิทรรศการและการถ่ายทอดเทคโนโลยีจงกวนชุน ศูนย์นี้ใช้จัดแสดงนวัตกรรมของบริษัทภาครัฐและเอกชนที่มีชื่อเสียงของเขตจงกวนชุน ถือเป็นซิลิคอนวัลเลย์ของสาธารณรัฐประชาชนจีน และเป็นศูนย์การถ่ายทอดความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีให้บุคคลทั่วไป มีมหาวิทยาลัยและสถาบันอุดมศึกษากว่า 90 แห่ง มีสถาบันวิจัย 400 แห่ง มีบริษัทด้านเทคโนโลยีกว่า 22,000 แห่ง เป็นเขตนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกในค.ศ. 2010 รัฐบาลกรุงปักกิ่งได้ริเริ่มแผนการก่อตั้งศูนย์นิทรรศการและการถ่ายทอดเทคโนโลยีจงกวนชุน เริ่มก่อสร้างเมื่อเดือนมกราคม ค.ศ. 2011 และเสร็จในเดือนกรกฎาคมปีเดียวกันศูนย์นิทรรศการและถ่ายทอดเทคโนโลยีจงกวนชุน เป็นเขตสาธิตการสรรสร้างนวัตกรรมด้วยการพึ่งพาตนเองระดับชาติ ประกอบด้วย 16 สวนวิทยาศาสตร์ จะแสดงผลสำเร็จทางนวัตกรรม ผลงานการวิจัยและผลิตภัณฑ์ของบริษัทต่างๆ รวม 170 บริษัท เช่น เทคโนโลยีสารสนเทศยุคใหม่ เช่น เทคโนโลยีตรวจจับใบหน้าของบริษัทเมกวีที่สามารถบอกอายุและเพศอายุของผู้ทดลอง เทคโนโลยี Big Data ของบริษัท ByteDance มีแอปพลิเคชันให้ผู้ใช้สามารถตกแต่งใบหน้าเป็นรูปลักษณ์ต่างๆ เช่น หน้างิ้ว และยังใช้ค้นหาบุคคลสูญหายได้ในเวลารวดเร็วเพียง 1 นาที นาโนเทคโนโลยีแอโรเจลเป็นของแข็งที่น้ำหนักเบา ทนความร้อนได้สูงถึง 1,240 องศาเซลเซียส นำมาผลิตเสื้อกันหนาว โดยชุดผจญเพลิงของนักดับเพลิง เทคโนโลยีชีวภาพและการแพทย์เช่น หุ่นยนต์ผ่าตัดสำหรับศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกส์ที่มีความแม่นยำลดการเสียโลหิตของผู้ป่วยลงได้ถึง95% ทำให้แผลผ่าตัดหายเร็ว และผู้ป่วยฟื้นตัวได้เร็วขึ้น เทคโนโลยีรถขนส่งสินค้าแบบไร้คนขับของบริษัทลินตง เทคโนโลยีรักษาสิ่งแวดล้อมและประหยัดพลังงาน เช่น ผลิตภัณฑ์โซลาร์เซลล์ของบริษัทฮันเหนิง เทคโนโลยีสำหรับสังคมและวัฒนธรรม เช่น การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการถ่ายทำภาพยนตร์ การใช้เทคโนโลยีตรวจจับใบหน้าในการวิเคราะห์แบบแผนการบริโภค และใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการวิเคราะห์และแนะนำสินค้าประเภทต่างๆ ให้แก่บุคคลนั้นๆ ของบริษัท JD.com เวลา 16 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปมหาศาลาประชาชน ทรงร่วมงานเลี้ยงในโอกาสการเฉลิมฉลองวันชาติ สาธารณรัฐประชาชนจีน ตลอดระยะเวลา 70 ปีของสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้เห็นความมุ่งมานะก้าวหน้า จากประเทศที่เคยปิดกั้น ได้เปิดประเทศจีนปฏิรูปสู่ยุคใหม่ที่ทันสมัยในทุกๆด้าน ทำให้จีนก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจที่ร่ำรวย และแข็งแกร่งอย่างรวดเร็ว เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของสังคมนิยมแบบจีนยุคใหม่ พร้อมกระตุ้นให้ทั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีน และประชาชนทุกหมู่เหล่าในชาติ มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นที่สำคัญยังคงเน้นให้คนในชาติมีความสามัคคี พยายามสร้างสังคมที่ดีในทุกด้านอย่างต่อเนื่อง เพื่อบรรลุความฝันของจีนในการฟื้นฟูประเทศ และบรรลุความปรารถนาของประชาชนเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น การถือประชาชนเป็นใหญ่ วางนโยบายเพื่อประเทศ กับมีนโยบายที่ควบคุมรอบด้าน มีแผนดำเนินงานที่รัดกุม ให้ได้ผลและตรวจสอบได้ที่ศูนย์นิทรรศการและถ่ายทอดเทคโนโลยีจงกวนชุน แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของจีนในการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆในระยะเวลา 40 ปี จีนก้าวหน้าไปมาก สามารถผลิตสินค้าที่ทันสมัยส่งจำหน่ายไปทั่วโลก สร้างรายได้ปีละกว่า 590,000 ล้านบาท ผู้นำจีนคาดหวังให้ศูนย์แห่งนี้เป็นเขตนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอันดับหนึ่งของโลกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน
แถลงการสำนักพระราชวังเรื่อง สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปรับการถวายการตรวจพระอาการชาบริเวณพระกรหรือแขนซ้าย ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ตามที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระอาการชาบริเวณพระกรหรือแขนซ้าย ส่วนปลายด้านในถึงปลายพระอนามิกาหรือนิ้วนางซ้าย และพระกนิษฐาหรือนิ้วก้อยซ้าย คณะแพทย์ได้ถวายการตรวจพระอาการและพระวรกาย ร่วมกับการตรวจภาพ MRI พบว่าพระธมนีหรือเส้นประสาทถูกกดทับบริเวณพระกัปปะระหรือข้อศอกคณะแพทย์จึงได้กราบทูลเชิญเสด็จไปประทับรักษาพระอาการประชวร ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ตั้งแต่วันที่ 30 กันยายน 2562 และขอให้ทรงงดพระกรณียกิจระยะหนึ่ง จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 และที่อาคารศูนย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังได้จัดสถานที่และสมุดลงนามถวายพระพรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีซึ่งมีพลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์คณะผู้บริหารคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตลอดจนประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพร้อมกับลงนามถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรทั้งนี้ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมุ่งมั่นปฏิบัติพระกรณียกิจในการศึกษาค้นคว้าและหาความร่วมมือทางด้านการแพทย์เพื่อป้องกันและรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโดยเฉพาะโรคมะเร็งซึ่งเป็นปัญหาด้านสาธารณสุขที่สำคัญระดับชาติเพื่อให้ประชาชนทั่วทุกหมู่เหล่ามีสุขภาพอนามัยที่ดีซึ่งสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงวาดภาพฝีพระหัตถ์กับเททองหล่อพระพุทธรูปและพระยอดธงหลวงพ่อสมปรารถนาที่วัดสัมปซิวจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้เวลา 16:04 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปยังวัดสัมปซิวตำบลสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีทรงวาดภาพฝีพระหัตถ์พระราชประวัติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนสางบัญชีทหารภายในพระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงสางบัญชีที่สมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามมีดำริให้จัดสร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานพระบรมรูปหล่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรสและวีรบุรุษนักรบจำนวน6นายเพื่อน้อมรำลึกถึงคุณูปการของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงมีต่อประเทศชาติ สำหรับภาพวาดพระราชประวัติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนสางบัญชีทหารพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณมีพระดำริให้วาดขึ้นโดยเป็นภาพเขียนแนวสมัยใหม่ที่ใช้องค์ความรู้เรื่องของหลักการทางทัศนียวิทยาสรีรศาสตร์ผสมผสานเทคนิคการวาดภาพแบบเสมือนจริงด้วยเทคนิคสีน้ำมันเป็นภาพที่จำลองประวัติศาสตร์เมื่อครั้งที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงหยุดพักกองทัพเพื่อตรวจนับยุทโธปกรณ์และจำนวนทหารหลังเสร็จการศึกยุทธหัตถี โอกาสนี้ทรงเททองหล่อพระพุทธรูปศิลปะสมัยอู่ทองขนาดหน้าตักกว้าง 59 นิ้วเนื้อโลหะผสมพร้อมกับทรงเททองหล่อพระยอดธงหลวงพ่อสมปรารถนารุ่นชัยชนะที่สร้างขึ้นเพื่อมอบแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทุนทรัพย์ในการจัดสร้างพระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยพระยอดธงเป็นพระพุทธรูปองค์เล็กๆประดิษฐานไว้บนยอดเสาธงเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ทหารในการทำศึกสงคราม วัดสัมปะซิวสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายสร้างขึ้นเมื่อปี 1857 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 1860 เดิมเป็นวัดร้าง ต่อมาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงมาหยุดพักกองทัพที่บริเวณนี้เพื่อตรวจสอบจำนวนกำลังพลหลังเสร็จจากการทำศึกและทรงให้บูรณะวัดแห่งนี้แล้วเรียกว่าวัดสางบัญชี ต่อมาการเรียกชื่อผิดเพี้ยนไปเป็นวัดสัมปะซิว ปัจจุบันพระครูวิจิตรวราอลังการเป็นเจ้าอาวาสและมีพระสงฆ์9รูป
พลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสารสวัสดิวัฒน์เสด็จแทนพระองค์ทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคต วันนี้เวลา 14:05 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสารสวัสดิวัฒน์เสด็จแทนพระองค์ไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 หน้าพระราชวังสราญรมย์เขตพระนครในการนี้ทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะเนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคตเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนทรงเปิดประตูเมืองค้าขายกับชาวตะวันตกทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมนานาอารยประเทศอีกทั้งทรงสนพระทัยเรียนรู้ภาษาและวิชาการของตะวันตกอาทิวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์โดยทรงพยากรณ์การเกิดสุริยุปราคาได้อย่างถูกต้องจนทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยและองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกได้ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาการศึกษาวัฒนธรรมสังคมศาสตร์มนุษยวิทยาการพัฒนาสังคมและสื่อสาร พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2411 สิริพระชนมพรรษา 64 พรรษา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญกระเช้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้สูงอายุและเชิญเครื่องเขียนพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้เวลา 10:45 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีกันสันจันทรเสนเชิญกระเช้าสิ่งของพระราชทานและกล่องยาพระราชทานไปมอบแก่นางหลาพิมจาดอายุ 112 ปีเกิดเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2450 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 77 หมู่ที่ 13 ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ มีบุตรธิดา 7 คน เดิมเป็นคนอำเภอชนแดน ต่อมาได้ย้ายครอบครัวมาอยู่อำเภอวังโป่ง เป็นผู้สูงอายุที่มีความเป็นอยู่เรียบง่าย ไม่มีโรคประจำตัว เดินในระยะใกล้ๆได้ พูดโต้ตอบได้ ชอบทานข้าวกับไข่เจียว เป็นคนอารมณ์ขัน ชอบร้องรำในงานบุญ การได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวนางหล่าเป็นล้นพ้น ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญเครื่องเขียนพระราชทานจำนวน 630 ชุดและอุปกรณ์กีฬาไปมอบแก่นักเรียนโรงเรียนอนุบาลวังโป่งอำเภอวังโป่งที่ตั้งเมื่อปี 2468 ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียน 630 คน ครูและบุคลากร 36 คน ได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปปรับใช้ในการเรียนการสอน โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลวังโป่งไปตรวจรักษาประชาชนและนักเรียนกับพระราชทานอาหารเลี้ยงแก่นักเรียนและประชาชนจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร.ที่ไปร่วมปฏิบัติหน้าที่ด้วย ตอนบ่ายทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีกันสันจันทรเสนเชิญกระเช้าสิ่งของพระราชทานและกล่องยาพระราชทานไปมอบแก่นางก้อนปุลาอายุ 111 ปีเกิดเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2451 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 123 หมู่ที่ 3 ตำบลเพชรละคร อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีบุตร1คน เดิมมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา เมื่อแต่งงานแล้วจึงย้ายมาอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นผู้สูงอายุที่มีความเป็นอยู่เรียบง่าย มีความขยัน อดทน และมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สามารถพูดคุยโต้ตอบได้ และมีพรสวรรค์ในการทอผ้า ด้านสุขภาพมีปัญหาเรื่องสายตาและการเดิน ส่วนเคล็ดลับที่ทำให้มีอายุยืน นางก้อนบอกว่าชอบรับประทานข้าวหลาม ข้าวเหนียว ปลาทู จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญเครื่องเขียนพระราชทานจำนวน 238 ชุด และอุปกรณ์กีฬาไปมอบแก่นักเรียนโรงเรียนเพชรละคร อำเภอหนองไผ่ สังกัดสำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 238 คน ครูและบุคลากร 14 คน ได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปเป็นต้นแบบในการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนนำความรู้ไปปรับใช้ในการดำรงตนในสังคมต่อไป โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลหนองไผ่ไปตรวจรักษาประชาชนและนักเรียน กับพระราชทานอาหารเลี้ยงแก่นักเรียนและประชาชนจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร.ที่ไปร่วมปฏิบัติหน้าที่ด้วยยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่นักเรียนและประชาชนเป็นล้นพ้น
หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมศพพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ วันนี้เวลา 18:32 นาทีที่พระที่นั่งทรงธรรม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน สมาคมคณะกงสุลกิตติมศักดิ์ประเทศไทย สมาคมนักธุรกิจสัมพันธ์แห่งประเทศไทย บริษัทกุลธรเคอร์บี้จำกัดมหาชน เป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมศพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ผู้ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมยกย่องให้เป็นรัฐบุรุษเนื่องจากได้ดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญในการบริหารราชการแผ่นดินปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและเสียสละอีกทั้งยังเป็นแบบอย่างของบุคคลผู้ยึดมั่นในการสร้างสรรค์คุณความดีบนพื้นฐานแห่งคุณธรรมที่มาจากหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถให้ทรงหายจากพระอาการประชวร วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มีอาจารย์และนักศึกษา คณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยธนบุรี พระภิกษุจากวัดรางจระเข้อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตลอดจนประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูป พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถพร้อมลงนามถวายพระพรให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววัน ทั้งนี้ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนทุกหมู่เหล่ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการพัฒนาสุขอนามัยของประชาชนและผู้เจ็บป่วย ตลอดจนทรงรับมูลนิธิด้านสาธารณสุขต่างๆไว้ในพระอุปถัมภ์เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ